ครับสบายดีพี่น้องมกปลายสุขุสุขคนครับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าสบายดีพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมช่อง อ่าวิถีไทบ้านอินดี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาตินะครับเกษตรมุกดาหารประสานมิตรนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเมืองบรรยากาศด้านในนะครับของ อ่าคุณลุงบุญโฮมนะครับ เดี๋ยวตามหาเจ้าของศูนย์เพิ่นก่อนนะครับ วันนี้มาเอาความรู้นะครับวันนี้ แต่ผมว่าเพิ่นอยู่แจใดนะครับเดี๋ยวนำหาเพิ่นก่อนนะครับ ครับศูนย์ใหญ่นะครับหมองนี้นะครับ อยู่แจใดน้อบาดนี้ กว้างแห้งนะครับพื้นที่ เจอเจ้าของศูนย์แล้วนะครับ นี่
ฮะ
นะครับ อ่าแนะนำตัวนะจักบาท คุณลุง
โอ้ยแนะนำตัวอยู่บ่รู้หลานเลย
เออแนะนำแนะนำเพื่อทางอื่นเขาจะรู้จัก
เออแนะนำกะหนึ่ง การแนะนำตัวนี่คือพ่อใหญ่โฮม
เออพ่อใหญ่บุญโฮม
ผมบ่แม่นบุญได้พ่อใหญ่โฮมซื่อๆโฮมซื่อๆนามสกุลอุคำ
บ่พ่อใหญ่โฮมซื่อๆอ่าโฮมซื่อๆก็โฮมซื่อๆซะ <laughs> พ่อใหญ่
เกิดอยู่บ้านบะตำบลกกแดงอำเภอนิคมคำสร้อย
ครับ เฮ็ดงาน
จังหวัดมุกดาหาร
เฮ็ดงานในศูนย์นี่มาหลายปีแล้วบ่
แต่
จักปีแล้ว
เริ่มต้นแต่สามสิบแปด
โอ้สี่แปดห้าแปด
เริ่มต้นนั่นสามสิบแปด
ยี่สิบกว่าปีเนาะ
แม้นที่จริงจังก็มาเริ่มตั้งแต่ปีห้าศูนย์
อืม
ที่มันจริงจังเป็นรูปธรรมเนี่ยกับปีห้าศูนย์จนถึงคู่มือนี่ละ
ผู้ที่มาสนับสนุนก็เป็นทางหลวงทางรัฐ
กับแม้นเบิดละทุกภาคส่วน
อืม อ่ะพี่ต้องพี่ต้องเว้าเพิ่นหลายเลยเดี๋ยว
เป็นที่บ้าน นะ
พาเยี่ยมศูนย์
ไปที่
อ่าเกี่ยวกับศูนย์เฮาเนาะ เกี่ยวกับศูนย์นะครับให้เพิ่นพาเลาะนะครับ ส่วนมากแล้วศูนย์นี่จะอบรมเกี่ยวกับเรื่องของอีหยังคุณลุง
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อของ พ่อหลวงรอเก่าเฮาเนาะ
แมนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
คือความมั่นคง ทางอาหาร
อืม
เมื่อมันเกิดภัยพิบัติเนาะเฮาจะ อยู่ใดเนาะ ภัยพิบัติต่างๆทั้ง
เออที่แล้วที่แล้วมานี่อบรมเกี่ยวกับของอีหยัง
โคกหนองนา
โคกหนองนา
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์ทฤษฎีใหม่
อืม บัดนี้ผู้เขาอบรมก็อยู่แถวเฮานี่บ่
ผู้อบรมแม่นมีอยู่ สามอำเภอสามตำบลสามอำเภอ
อืม
สามอำเภอภายในจังหวัดมีอำเภอนิคมคำสร้อย
ครับ
อำเภอเมืองอำเภอคำชะอีสามอำเภอที่บ้านลม
เป็นหยังคือว่าโคกหนองนา
โคกหนองนาเป็นหยังบอกคือว่าโคกหนองนานี่หนึ่ง
เออคือ ความหมายความหมายสั้น
ความหมายสั้นๆคือสิหยุดแล้งหยุดท่วม
ๆอืม
เออเมื่อมันเกิดวิกฤต นี่แหละจังว่าโคกหนองนานะความหมายสั้นๆแม่น
ก็จะก็จะได้ฮ้องโคกหนองนาเนาะ ความหมายสั้นๆนะครับ
เออหยุดแล้งหยุดท่วมเมื่อกิจวิกฤต
อืม
เออตั้งอุทกภัยแม่นอย่างภัยแล้งภัยเหลืองนี่แหละเฮาสิสามารถ เฮาสิเก็บน้ำฝนได้เนาะในพื้นที่น่ะที่ให้ที่หน้า
ว่าง่ายๆคือจากรู้จักระบบบริหารจัดการของธรรมชาติเนาะ
เอา
เกี่ยวกับน้ำกับอันนี้เนาะ
แม่นคำว่ากสิกรรม
อืม อืม
กสิกรรมธรรมชาติเนาะ
โอ้
เออ เฮาสิน้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์
ครับ ครับ
ในการดำเนินชีวิต
จักรุ่นแล้วที่อบรมมานี่
หากสามรุ่นล่ะ
ของของโคกหนองนานี่เนาะ
แม่นหากสามรุ่นนี่ดิ
เออพอดีไปหาให้พาเพิ่นเบิ่งฐานแต่ละฐาน
เออ นี่ล่ะโคกคอกหนองหน้าน่ะเฮ็ดคอกใส่ไก่หลุมขนมคอกเฮ็ดในพื้นที่เฮานี่
อืม โอ้ให้
สิให้เก็บน้ำฝนน่ะที่ตกมาน่ะ
อันนี้คือ คือการจำลองพื้นที่แม่นบ่นี่
แม้จะไม่จะก็ก็ว่าเหมือนจริงกันล่ะ
เอ่อจำลองเหมือนจริงเนาะ
เหมือนจริงนี่เฮ็ดให้มันเหมือนจริงเฮ็ดให้พี่น้องในพื้นที่นั้นๆน้อยหลายเฮาก็เฮ็ดได้นั่นล่ะ
อืม นี่ครับนี่คือเป็นอีกฐานหนึ่งนะครับ
แม่น
ฐานหนึ่งที่เพิ่นเอ่อผู้เพิ่นเขาอบรมนะครับนี่คือการ
นี่ล่ะนี่ล่ะเป็น หลุมขนมครกของไส้ไก่นี่ล่ะเฮ็ดน่ะเฮ็ดให้มันเก็บน้ำในพื้นที่เนี่ยให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดปี
โอ้ ครับ
บัดเวลาฝนตกมาน่ะนี่ล่ะเพิ่นจังว่าหยุดแล้งหยุดท่วมน่ะ
อืม
บ่ให้น้ำไหลลงไปบนที่หลุมน่ะให้มันขังอยู่แถวนี้
บอกง่ายๆคือเก็บกักน้ำไว้นะครับเพราะว่าน้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
แม่นเก็บ เออตัวนี้แหละน้ำ
อันนี้คือเป็นเป็นฐานอีกฐานหนึ่งที่เพิ่นผู้เขาอบรม
แม่นฐานอีกฐานหนึ่งดินน้ำป่าตะวันน่ะ
นะครับ เออแบบจำลองเหมือนจริงเลยนะครับ
เออดินน้ำป่าแล้วก็คน
อืม
ปัจจัยใหญ่มันหลังสำคัญมันสิเปลี่ยนแปลงแนวความคิดการกระทำมันสิเฮ็ดได้บ่
ครับ บัดนี้แยก แยกรายละเอียดออกมาคือโคกนี่หมายถึงหยังบาด
โคกก็คือสิปลูกป่านี่
โอ้เป็นเป็นพวกไม้ ไม้สูง
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี่ไม้มันสิมีอยู่ ห้าระดับ
อืม
ไม้สูงไม้กลางไม้เตใบเลื้อยเลดินและไม้หัวใต้ดิน
อืม
นี่ละป่าสามประโยชน์สี่
หนองก็คือ เลี้ยงพวกปลาพวกหยังนี่เนาะ
แม่นลองก็เลี้ยงกุ้งหอยปูปลา
หน้าก็คือตามนี่เลยคือเฮ็ดนาเฮ็ดข้าว
หน้าก็คือเฮาก็เฮ็ดหน้าเนาะอยากให้มันมีน้ำตลอด
โอ้ ครับครับครับ
ทั้งปี
ว่าง่ายคืออยากให้จักระบบจัดการเกี่ยวกับพวกน้ำพวกหยังนี่
แม่นการบริหารจัดการน้ำนั่นดินจัดการดินน้ำ
ครับเพราะว่า มันปัจมันปัจจัยหลักเนาะน้ำนี่เนาะ
น้ำนี่สำคัญภาคการเกษตรนะ
ครับ นี่ครับแบบจำลองเพิ่นนะครับเพิ่นพากันเฮ็ดนะครับนี่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละภาพเบิ่งนี่เฮ็ดไปเบิดเฮ็ดโถเบิดได้พื้นที่
ออก ออกแบบไว้นะครับนี่ คือเฮ็ดไว้หม้องนี้แหละก็คือไปปฏิบัติจริง
แม่น
เอ่อของพื้นที่เจ้าของ
แม่นในพื้นที่น้อยๆก็เฮ็ดได้นี่แหละนี่แหละ
เออ อืม
ที่เริ่มต้นเฮ็ดนั่น
อืม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิเอารณรงค์คนจังหวัดมุกดาหารนี่
ครับ
เออผู้ที่ ใจเลยเขาว่าเฮ้ยใจเกินร้อยคุณได้
ต้องเสียสละในจังหน่อยเนาะ
แม่นต้องนักเสียสละเออจะได้ความรู้นี่
อยากได้ความรู้ว่าง่ายจะไป ครับ
นี่ละเฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาสิ
แล้วครับนี่
มาพัฒนาโตแบบใด
ตามภูมิปัญญาโคกหนองนาโมเดลนะครับเนี่ย ตามรอยพ่อหลวงรอเก่าเฮาเนาะครับ
จังว่าหยุดแรงหยุดโทมนี่แหละนี่ที่รถละลงพี่น้องจากวัดบกนะ
ครับนี่คืออีกฐานหนึ่งนะครับนี่
แมน นี่ก็ยังดีกับวันนี้
ซื้อฐานเพิ่นนะครับ <laughs> ฐานคนเอาถ่าน
ที่ท่านคนเอาทานอยู่ทั้งปี
ครับไปเป็นพายเมืองนะครับนี่ อันนี้เป็นแบบจำลองของเพิ่นนะครับ แบบจำลอง เพราะว่าช่วงนี้นะครับ พี่น้องเพิ่นหลายหลายท่านที่สนใจเกี่ยวกับนี่แหละครับโคกหนองนานะครับ
นี่ละต้องมันต้องมาศึกษามาเรียนรู้นี่แล้วก็มากระทำจริง
เพิ่นก็อยาก อยากรู้จัก รายละเอียดความรู้นะครับ ก็เลยมื้อนี้มี
อันนี้นี่แหละเขาว่าฐานคนรักป่านี่แหละป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี่
ครับ ครับคืออีกฐานหนึ่งนะครับ
เออนี่แหละฐานสำคัญอีกแล้วนี่
ฐานเรียนรู้ของคนรักป่า
อนุรักษ์ดินน้ำพืชสัตว์นี่สมุนไพร
อืม
เอาที่ได้นี่ให้มันเป็นแหล่งอาหาร
อันนี้เพิ่นจะแยกเพิ่นจะแยกย่อยออกให้เลยนะครับ นี่ ตามตามมัน อันนี้เพิ่นแยกออกให้
ให้เป็นแหล่งอาหารเป็นมันที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตโดยตลอดอยู่นี่
นะครับ ครับ เป็นแหล่งเงินทุน เป็นเงินหมองเงินเก็บนะครับ
นี่แหละจังว่าเฮ็ดจะล่อน้ำนี่แหละเฮ็ดคอกไส้ไก่ลุมขนมครก
เออ ครับ
อันนี้ก็เฮ็ดแบบให้มันเป็นดักตะกอน
แบบจำลอง จำลองแบบเหมือนจริงเลยนะครับเนี่ย
เออนี่แหละให้ดักตะกอน
ครับ อืม ตัวนี้จะเป็นแบบจำลองที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เหมือนจริงนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ เพื่อให้ผู้เขาอบรมมาได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็คือผู้เขาอบรมมา มาเฮ็ดเองนะครับหม้องนี้
ให้มาเฮ็ดเองลงมือปฏิบัตินี่แค่ฉันมันสิเบิ่งในทฤษฎีมันสิบ่ฮู้
ครับ ครับครับแม่น
ปฏิบัติจริง ลงมือทำจริง ตื่นดึกลุกเช้าเพิ่นว่านะ
อืม
ตื่นแต่เช้าได้บ่แม่นสิอันไรตีห้าตื่นแล้ว
เพราะว่าตามหลักแล้วที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ
นอนแต่ดึก
บ่จำเป็นต้องเฮ็ดนาหลายนะครับ
บ่พื้นที่หนึ่งไร่สองไร่สามไร่ก็เอ็ดได้น่ะนะเฮาต้องแยกสัดส่วน
เออ แล้วก็บ่บ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายหลายอย่างนะครับเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าเฮ็ดให้เจ้าของดูแลได้ทั่วถึงนะครับ
เออให้ดูแลได้อันนี้เป็นฐานคนเอาทาน
อืม
พลังงานทดแทน
นี่เขาห้อง เขาห้องเขาห้องเตาหยังครับนี่
เตา สองร้อยลิตร
บ่ที่ที่ใช้ที่ใช้ดินโอบนี่
นั่นล่ะเตาสองร้อยลิตรอันนี้เป็นเตาโบราณอันนี้นะจำลองแบบโบราณแต่ว่าคุณภาพมันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ เออ
ตัวนี้มันจะแก่งเออคุณภาพนะมันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นั่น
อืม โอ้
เออเตาสองอันนี้เตาแบบโบราณที่จำลองให้เบิ้ง
อันนี้เตาแต่เก่าเตาโบราณ
เตาแต่เก่าเตาเต็มบรรพบุรุษพุ่น
อืม
บ้านนี้เฮาสิมาดัดแปลงเฮ็ดตัวนี้นี่
นะครับ โอ้
เตาสองร้อยลิตรนี่นะ
ครับ
เผานี่ มือนึงก็ได้แล้วนี่นะ
อืม
ได้น้ำส้มควันไม้อีก
โอ้ เอาถังเอาถังน้ำมันเอาถัง
นี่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 เราทางนี่นะ
โอ้ใส่แบบนี้นะ
นี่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 
โอ้ใส่ถังตัวนี้นะครับ
เออทางตัวนี้แหละก็มีช้อนได้หินเขาสิเอาน้ำส้มควันไม้น่ะ
อืม
นี่นี่ต้องเฮ็ด
เพราะว่าได้ได้ประโยชน์อีก
ประโยชน์อีกนี่เฮ็ดจำลองให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่ต้องเฮ็ดแบบนี้
ครับ โอ้ปาดออกนี่
เออปาดออกนี่ก็ใส่อิฐ ใส่ท่อใยหินนี่นี่นี่แหละเฮ็ดจำลองเฮ็ดให้เบิ่งให้ศึกษาและให้เห็นหูให้ไปเฮ็ดได้
อืม โอ้ได้
ลดต้นทุนมันเป็นพลังงานทดแทน
ได้น้ำส้มควันไม้น้ำพร้อม
แม่นได้น้ำส้มควันไม้อีกได้ทั้งทาน เอาสิไปเฮ็ดเนี่ยหยังก็ได้เฮ็ดสบู่ทานเสื้อทานหมอนทานได้เบิดเกิดแก่เจ็บตายใส่ทานทั้งเบิด
อืม อืม
นี่แหละจังหวะเฮ็ดบ้าดัดแปลงจากตัวนี้เอามาเฮ็ดแบบนี้
ครับ เป็นแบบทันสมัยขึ้น
แม่นให้มัน เว้าง่ายๆนี่ให้มันแก่งเนาะเฮ็ดไม้เฮาบ่ได้ตัดไม้ทำไรป่าเอาเศษไม้ต่างๆซ้ำนี่กินนี่มือได้เบิดนี่
อืม เอาไม้น้อยเผาไม้น้อยนะครับนี่
แม่น
อืม นี่ครับมันจะโค้งไปโค้งมานะครับคล้องใส่ไก่เพิ่น
นี่ละบ่ให้เฮ็ดจื้อกันลาดนั่นละเฮ็ดหลุมพนมคอกเฮ็ดคอกให้มันโคตรเขียวไปตามพื้นที่เฮานั่น
ครับ
เฮ็ดได้เบิดหลายนึงก็เฮ็ดได้บ่จำเป็นสิเฮ็ดหลาย
บ่ได้น้อยนะครับพื้นที่หม่องเพิ่นอบรมนี่ใหญ่เลยครับ ฮอดยี่สิบไร่บ่
อยู่นี่กับประมาณสิบ สี่ไร่
เออ
จะไปแต่ทั้งหนองทั้งหน้าอีกก็ประมาณยี่สิบไร่หั่นละ
โอ้ เพิ่นสิเป็นหน้าเป็นหน้านำเนาะ
เออนี่แหละเขาว่าโคกคลอง
อืม
และก็หนองและก็หน้า
ครับตามลำดับเลย
เออให้มันลงไป
ครับ
นี่แหละเฮาสิเก็บน้ำไว้จังซี่เลย
ครับ
หน้าฝนมันก็สิเจ็บแม่นบ่มันแห้งแล้งมาสองปีนี่มันสิบ่มีน้ำเลยนี่นะ
อืม ครับ
อืม
กว้างนะครับ แต่ละฐานนี่เป็นความรู้หมดนะครับสำหรับพี่น้องที่มาเข้าอบรมนะครับ
นี่แหละให้ศึกษาเอาไปดัดแปลงในพื้นที่ของตัวเองมาออกแบบขอบนี่
อบรมทุกอย่างนะครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นอบรมเกี่ยวกับโคกหนองนานะครับ
พวกหนองนา
โคกหนองนาช่วงนี้นะครับแต่ว่าผ่านไปสามรุ่นแล้วนะครับอาจจะมีรุ่นต่อไปอีกนะครับ เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ นี่ส่วนที่เป็นทางใต้นี่ต่ำลงมาแล้วนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับนี่
มาอันนี้เป็นฐานหมูหลุม
อืม
พวกที่เขาสิได้ปุ๋ยเขาบ่ใส่ ปุ๋ยเคมี
โอ้ เฮ็ดหลุมไว้
หมูหลุมประวัน
โอ้ พื้นพื้นของคอกจะบ่ซ้ำกันนะครับ
แมน
ทางหลังจะเป็นจะเป็นต่ำลงนะครับ
ถ้าเขาสิเฮ็ดเป็นหลุม เพราะว่ามันเอาออกมาแล้วปุ๋ยน่ะมีแต่สิเอามาเพิ่มอีก
อืม ว่าง่ายคือยังทำความสะอาดคือกวาดลงไปหั่นเลย
แมนกวาดลงไปหันเดี๋ยวเขาสิใส่ให้เต็มราดด้วยน้ำมัก
โอ้แล้วก็เอา
มันสิมีส่วนผสมหลายอย่างนั่นหมูหลุมน่ะ
เอาในอื่นเอาในอื่นมาเทใส่อีก
แมนเอาแกบน่ะมีแกบดำมีดิน
อืม
และก็น้ำมัก
ครับ
และก็เศษทานขี้เท้าทานนั่นเอามาลง
โอ้ผสผสผสมกันไปเลย
ให้มันเต็ม แมนให้มันผสมอันนี้เขาว่า คนทำสัตว์หมักอันนี้นะเฮาบ่ได้โควต้ามันเลย
อืม
ให้มันเฮ็ดเอง
ครับ ครับนี่เป็นพื้นที่ต่ำลงมาอีกนะครับ อีกฐานหนึ่งนะครับ นี่ ลงมาต่ำลงมาอีก
ตัวนี้เป็นฐานประมงอันนี้คนเลี้ยงปลาตัวนี้นะเพาะพันธุ์ปลาตัวนี้นะ
ครับ ลงมาระดับน้องแล้วนะครับบัดนี้ บางหันอยู่อยู่โคกเนาะ
เนาะอยู่โคก
เออบางหันอยู่โคกบัดนี้ลงมา
ลงมาคลองลงมาหนองบาดนี่นะ
เนาะ คลอง ลงมาหนองนะครับบัดนี้
เออมันสิเป็นหนองนี่สิเอาน้ำลงมานี่แค่มันไหลเขาก็ปล่อยลงไปหนองเนาะ
ครับ ครับ
ให้มันลงไปหน้าเฮานี่แหละให้มันเจ็บน้ำไว้จังทึ่งอ่ะ
ครับ นี่คืออีกฐานหนึ่งนะครับนี่ ลงมาส่วนที่เป็นประมงแล้วนะครับที่เป็นหนองส่วนที่เป็นหนองนะครับ
ประมง หนองอย่างนี้นะ นี่แหละเขาว่าสร้าง สร้างความมั่นคงทางอาหาร
อืม ครับ
ให้มันพออยู่พอกินเพิ่นว่าให้มันอมเย็น
ครับหลายท่านที่สงสัยนะครับ เกี่ยวกับ คันแท่หน้าเป็นหยังที่เฮ็ดให้คือเฮ็ดให้คันแท่หน้าใหญ่นะครับ
อันนี้เขาว่าคันคันหน้าทองคำ
เออ ครับแม่น
เขาสิปลูกทุกอย่างบ่ให้ปลูกพืชแนวเดียว
อืมแม่นแม่น
ของอยู่ของกินให้ปลูกให้เบิดอันนี้จังว่าเฮ็ดให้มันไง
ครับ
อันที่สองกัน กันน้ำทางอื่นบ่ให้เข้ามา
ครับ อืม
เออให้มันปลอดสารเคมีเนาะเพิ่นเว้าจังว่าเฮ็ดขั้นใหญ่น่ะเขาปลูกไว้แนวอยู่แนวกินน่ะ
ครับ ครับแม่น เพราะว่าตามตามหลักแล้ว หน้าเขามันก็ มันบ่ได้คันมันเปรียบเทียบเป็นเงินเป็นหยังก็มันบ่ได้หลายส่ำกับแท่หน้าใหญ่เพิ่นว่าแนวนี้นะครับ
จะจังสันละ
เพราะว่าคันแท่หน้าใหญ่นี่สามารถปลูกอิหยังได้หลายอย่าง
ได้หลายแนว
ขายได้หลายอย่าง
ขายได้คุณแนวบ่ให้ปลูก
แล้วก็ขายได้ตลอดพร้อม
บ่ให้ปลูกพืชเชิงเดียวเพิ่นว่าให้ปลูกหลายอัน
ครับ เพราะว่าหน้านี่มันขายได้เทื่อเดียวนะครับมันเฮ็ดข้าวขาย
เทื่อเดียวนี่แหละ
อันนี้คือความสำคัญที่เพิ่นเฮ็ดคันแท่หน้าใหญ่ๆนะครับ
นี่แหละน้ำช่างนอนนี่เข้ามาบ่ได้แล้วนี่
ครับ
แต่เฮาเฮ็ดนี่มันจะเป็น ปลอดสารเคมีได้เฮาสิเฮ็ดอยู่นี่
เออกัน กันน้ำทั้งนอกเข้ามา
เออกันน้ำทางนอกบ่ให้เข้ามาเลย
เพราะว่าแปลงนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นแปลงสาธิตนะครับบ่มีสารเคมีนะครับ มีแต่พวกอินทรีย์
นี่แต่อินทรีย์เฮาสิใช้วัตถุธรรมชาติในพื้นที่ของเฮา
ครับ โอ้ ครับ เห็นบ่ครับนี่คือลักษณะที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ จะเป็นพวก ไม้ผลแน่นะครับ พวกกล้วยพวกหยังนะครับที่ปลูกไว้นะครับ
นั่นละ หลุมเดียวให้ปลูกหลายอย่างนะเขาว่าหลุมพอเพียงเราปลูกไปเบิดทั้ง
ครับ
มักสับปะรดมักกล้วยแน่บ่มักชมพูแน่เฮาปลูกนะ
พวกไม้ผลนะครับ
เออแล้วก็ห่มดิน ห่มดินโดยฟางเนาะ
อืม
นี่ล่ะถ้าพี่น้องมาออกแบบนะนี่
โอ้นี่ครับนี่
ออกแบบ
ครับ
แต่ว่าขอสำคัญเนี่ยเฮาต้องให้มันถึงตาน้ำจุดหนึ่ง
อืม
ในพื้นที่นั่น
ครับ
มันสิใจตลอดปีนี่นะให้มันถึงตาน้ำเขาวัน
หญ้านี่บ่แม่นนั่น สิ่งที่เลวร้ายเด้อครับหญ้านี่คือเป็นปุ๋ยนะครับ
บ่นี่ล่ะเขาว่าหนึ่งบ่ให้ฆ่าเนาะบ่ให้ใส่ยาฆ่าหญ้าให้ตัด
อืม ครับ ให้ตัดเอานะครับ
เออตัดหญ้าคุมฟางกันแดดเขาวันน่ะห่มผ้าให้เพิ่น
เออ คุมแล้วหญ้าตายมันก็เป็นปุ๋ยอีกนะครับนี่
เป็นปุ๋ยนี่แหละเขาว่าพระคุมให้พระแม่ธรณีเพิ่นก็มัก
อ่านั่นล่ะ ครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งทางใต้นะครับ พื้นที่ทางใต้ที่เพิ่นจำลอง
นี่
และมีน้ำมีหยังพร้อมนะครับ
นี่ละจังหวะอันให้พี่น้องนั่นมามาขุดมาออกแบบแต่ละกลุ่มนั่น
อืม ครับ
แต่ละอำเภอน่ะที่แบ่งไว้น่ะ
ครับ
เฮาก็เฮ็ดคอกเฮาสิเลี้ยงปลาอันนี้สิดำหน้าเนาะนี่
ครับ
เฮาเฮ็ดได้น่ะพื้นที่ขนาดไหลได้นี่เฮ็ดได้เลยนี่ทั้งดำหน้าทั้งปลูกไม้ผลเนาะ
อันนี้เฮ็ด ครับ อืม
เฮาสิปลูกได้เลาะคอก
อันนี้เพิ่นจำลองเหมือนจริงเลยนะครับ เพราะว่าด้านข้างนี่ก็เฮ็ดจำลองเป็นปลูกพวกไม้พวกหยังนะครับ
แนวอยู่แนวกินไม้ยืนต้นเฮาก็ปลูกไว้อีกนะเฮาต้องเบิ่งสะก่อนสภาพพื้นที่น่ะ
ครับ
เฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาต้องเบิ่งพื้นที่
นะครับ พื้นที่แบบ แบบค่ายจริงแบบเหมือนจริงนะครับพื้นที่อันนี้เพิ่นจำลองประมาณไร่หนึ่งนะครับ
นี่แหละนี่แหละเฮาต้องรู้ไง
สมมติว่าไร่หนึ่งนะครับ นี่คือ
ไร่หนึ่งนี่เฮาเฮ็ดได้เลยนี่อยู่นี่ก็เลี้ยงปลาตอนนี้ก็เฮ็ดนาเนาะ
สามารถแบ่ง ครับ ครับ
นี่แหละเฮาเลี้ยงปลาเลยนี่ปล่อยไปปลาแนวอยู่แนวกินเนาะได้ครบเบิดนี่ล่ะ
ครับ ครับ นี่คือพื้นที่จำลองให้ให้เห็นนะครับ
เราต้องทำให้ครบวงจร
นี่ พื้นที่ไร่หนึ่งนะครับไร่หนึ่งเราสามารถบริหารจัดการ
ที่ไร่หนึ่งน่ะนี่เฮาคิดว่าหนึ่งไร่เฮาทำได้
เรื่อง เรื่องน้ำเรื่องเขานะครับ แล้วก็พวกพืชที่ ที่ปลูกกินนะครับ
ปลูกอยู่ปลูกกินพืชนี่ให้มันทั้งยืนต้นเนาะ
สำ ครับ ครับ
เอ่อทั้งทั้งล้มลุกทั้งเลื้อยคลานนี่เฮาไว้นี่ทั้งหูใต้ดินนี่ปลูกไว้คือตะไคร้นี่
อืม ครับ
ให้มันมีผู้อ่านผู้แนว
นี่นะครับนี่คือพื้นที่ที่เพิ่นจำลอง
เออนี่ละหนึ่งไร่หนึ่งไร่นี่ให้พื้นที่น้อยๆนี่
ที่พวกเอ่อที่พี่น้อง พี่น้องที่เขามาอบรมนะครับ เพิ่นได้มาจำลองพื้นที่จริงนะครับ
มาจำลองมาออกแบบนะ
ออกแบบ
เออมาออกแบบในพื้นที่เจ้าของ
แต่ก็ไป ปฏิบัติจริงในพื้นที่เจ้าของนะครับ
แมน
จักมือเพิ่นมาอบรมแต่ละแต่ละรุ่น
ห้ามือเลย
ห้าวัน
ห้าวันสี่คืนแค่นั้นมันสิบจบหลักสูตร
โอ้ มัน มัน
แมน
ความรู้มันหลายเนาะ
แมนหลักสูตรนี่ต้องกินอยู่นอนนี่ล่ะตลอดตั้งห้าวันสี่คืน
อืม ตื่นแต่เช้า ลุกแต่ดึกลุก
เออตื่นตื่นเลิกลูกเช้านี่จะเฮาปลูกไว้นี่
ลุกเช้า
เนี่ยผลไม้รากไม้เฮาปลูกไว้นี่เส้นดอนสูงเฮาก็ปลูกไม้ยืนต้นเนาะปลูกปลา
อืม ครับ
ปลาสามประโยชน์สี่
ครับ โอเค เดี๋ยวป้าเฮาย่างกลับคืนบ้าน ครบแล้ว <laughs> ครบแล้ว
เออ
แต่ก็ยังบ่ได้ครบปานใดนะ คือคร่าวๆนะครับ
อันนี้ก็นี่ก็ปลูกไว้นี่
ครับ
นี่แหละปลูกไว้เลยแนวอยู่แนวกินให้มันมีแล้วเฮาปลูกหลายชนิดเราจะไปปลูกแนวเดียว
ครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ มันพาพี่น้องมาเยี่ยมศูนย์เพิ่นนะครับ เพราะว่าหลายรุ่นแล้วที่เขามาอบรมนี่นะครับ แล้วก็อบรมหลายรูปแบบพร้อมนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆจะเป็น เกี่ยวกับโคกหนองนานะครับเกี่ยวกับโคกหนองนา
โคกหนองนาเออ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์ใช้
ครับหลักๆ หลักๆก็คือยึดของ
แมน
ในหลวงรเก้าเนาะ
แมน
ทุกอย่างเลยนะครับ ที่เพิ่นอบรมอยู่นี่นะครับ ถือว่าเป็น
เอามาประยุกต์
ศูนย์ประจำจังหวัดก็ได้นะครับนี่ ศูนย์ประจำจังหวัดนะครับ
มาประยุกต์ใช้ในการดำรงวิถีชีวิต
ครับ ย่างกลับคืนครับบาดบ่แม่นไก่ที่ครับย่างมาไก่เติบใช่ไหม ประมาณเป็นโลนะครับ ครบแล้วนะครับ โคกกะผ้าเมืองแล้วนะครับ น้องกะ
โคกของ
น้องกับผ้าเมืองแล้ว
คอก
แล้วก็ลงมาส่วนที่เป็น พื้นที่หน้านะครับ
แนวอยู่แนวกินให้มันนี่เนาะ
ครับได้คุณนี่เฮาลีได้ครับนี่
นี่ปั้นธัญญาหารนี่แหละเขาว่าความมั่นคงทางอาหาร
พวกผักพวกหญ้า ครับ
นี่กระบวนเพาะพันธุ์ลูกปลาตัวนี้
โอ้ ปลายังนิดหน่อยนี่
ปลา นั้นปลา ตะเพียนยี่ชกเนาะนี่จังนั้นก็จะเอาโลกนั่นละเดี๋ยวนี้นะ
อืม พ่อเองเลยบ่
ก็เพาะเองล่ะนี่
โอ้
เดี๋ยวก็เอาโลกในเมษาก็เอามาเพาะอีได้นี่
ครับ
มีนาเมษาเนี่ยเริ่มเอาแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
มาเพาะ เอาสิขยายให้พี่ให้น้อง
อืม ครับ ฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องที่เมืองแล้วนะครับ คิดว่ามีความรู้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อแล้วก็ขอบคุณทั้ง คุณลุงโฮมอุคำพร้อมนะครับที่ให้ความรู้มื้อนี้นะครับ แม้นว่าสิให้บ่หมดนะครับ <laughs> เพราะว่ามันหลายอีหลีนะครับให้บ่หมดดอกนะครับ
มันต้องมาศึกษาเนาะมาศึกษามาเรียนรู้
เพราะว่า ที่เพิ่นผู้เขามาอบรมก็ยังหามื้อสี่คืนนะครับ
ต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองเรียนรู้โมเมนต์เอาแต่ทฤษฎีได้ต้องปฏิบัติลงมือทำ
ครับแม่น ครับ อันนี้ได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง
ได้
ถ้าย่างเมืองข้าวเดียวนี่ได้แค่ส่วนหนึ่ง
มันจังสิ
นะครับเพราะว่า พี่น้องที่เขามาอบรมเนี่ยตั้งหลายมือนะครับ
ได้ตามเป้า เป้าที่ตั้งใจไว้เนาะ
อืม <coughs> ฮะพาย่างกลับบาดนี่ <laughs> หรือว่าพี่น้องที่อยากเมืองนะครับอยากมาเยี่ยมศูนย์เพิ่นก็สามารถแวะมาได้นะครับอยู่พี่ละอยู่มุกดาหารไปแล้วครับ อยู่ตำบลกุกแดงนะครับอำเภอนิคม จังหวัดมุกนะครับ ผ่านมาอยากเขามาเยี่ยมศูนย์เพิ่นนะครับว่าเป็นแนวใด รูปแบบการทำงานของเพิ่นแนวใดก็ลองแวะมาเมืองใดนะครับ ความรู้หลายครับอยู่นี่บ่ต้องห่วงนะครับ ขอว่าอยากได้บ่แค่นั้นล่ะนะครับ ถ้าอยากได้ก็มานะครับ หรือว่าอยากเข้ามาอบรมเพิ่นก็ลองมาสอบถามมาได้นะครับว่าการที่จะเข้าอบรมในแต่ละรุ่นนี่เข้าจังไดนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้คลิปนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้า สิพาไปเลาะทางไหนนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องของเรานะครับช่องน้อยๆนี่แหละนะครับ